สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวส่องชาวสปป.ลาว แล้วก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีกลับมาพบกับทุกท่านในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2565 นะคะ สำหรับวันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาช้านิดนึงนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดือนหน้าจะทำให้เร็วขึ้นนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ณรีลดา 65 นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ใต้ชื่อคลิปนะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เฟลลี่ โอ้ my god เฟลลี่ พลังงานใบแรกของคุณนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Oracle ใบนี้นะคะ Let me be still today and listen to the truth in silence นะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นช่วงนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการอยู่กับตัวเองอะนะคะ คุณอยากฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ย กำลังมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณกำลังจะต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วคุณต้องการอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ อยากไตร่ตรองพิจารณาอะไรบางอย่างนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวกับความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ ว่าจะยังไง หรือมีปัญหาทะเลาะอะไรกันไม่อยากคุยกับคนรักหรือเปล่านะคะ I can't control the world but I can control how I choose to perceive it นะคะ คุณกำลังรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะ control โลกใบนี้ คุณไม่สามารถ control ความรัก คุณไม่สามารถ control คนรักของคุณให้เป็นอย่างใจของคุณได้นะคะ แต่ สิ่งที่คุณ สามารถ control ได้นะคะ ก็คือเลือกนะคะ เลือกที่จะรับนะคะ หรือไม่รับนะคะ choose to perceive นะคะ ไม่ใช่ receive perceive เลือกที่จะรับรู้หรือไม่รับรู้นะคะ อารมณ์แบบนี้ เหมือนกับกำลังจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ในความรักของคุณนะคะ ชาวกันนะคะ แล้วก็ คุณเลือกที่จะรับรู้มันไหมนะคะ หรือเลือกที่จะปล่อยผ่านนะคะ หรือว่า กำลังคิดตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีกับความรักตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูนะคะ ทำไมมันดูมีความลับลึกลับ <laughs> นะคะ ยังไงดี ขอดูนะคะ พลังงานจากไพ่ทาโร่ด้วย Strength เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณอยู่คนเดียวจริงๆก็ได้นะคะ อยู่คนเดียวพยายามทำตัวเองให้เข้มแข็งนะคะ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับชาวกันนะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับคุณคะ ขอขยายสิ Strength ราชินีดาบนะคะ อุ้ย แล้วก็มีไพ่ของอัศวินเหรียญ โอ้เดท นี่ขยายสเตรนนะคะ คนรักของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลหรือว่าตอนเนี้ยนะคะ เขาเป็นคนที่แข็งใส่คุณ อีโก้สูงใส่คุณไม่ฟังเสียงคุณไม่ฟังความคิดเห็น ไม่ยอมเข้าใจความต้องการของคุณเลยก็ได้นะคะ อันนี้เป็นพลังงานของชาวกันนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ แล้วก็เดทนะคะ เหมือนคนสองคนอาจจะมีปัญหานะคะ ทะเลาะอะไรกันบางอย่างนะคะ เดทเกิดขึ้นนะคะ ที่คุณกำลังมานั่งคิดมานั่งตัดสินใจอยู่ก็ได้นะคะ เนี่ย เพราะนั้นอยากอยู่คนเดียวเงียบๆอาจจะกำลังมาคิดมาตัดสินใจว่าจะไปต่อนะคะ หรือจะพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ ชาวกัน เดทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวไปเรื่อยๆนะคะ ไพ่อาจจะค่อยๆบอกมาก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนกับบทสรุปอะมันเป็นเดทอยู่อะนะคะ เป็นเดทก็คือเหมือนกับว่า เหมือนกับไม่อยากไปต่อแล้วหรือเปล่า ขอดูต่อนะคะ lovers แต่คุณยังรักเขานะเนี่ย lovers ขึ้นมานะคะ หรือก่อนหน้านี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ โอ้ 5 เหรียญนะคะ แต่เขาอาจจะละเลยไม่ใส่ใจไม่สนใจความรู้สึกของคุณเลยก็ได้นะคะ แฮงแมน โอ้โห หรือเขาปล่อยให้คุณรอนานจนเกินไปนะคะ ไม่ได้สนใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดูจริงจัง หรือไปให้ถึงการมั่นหมายแต่งงานหรือเปล่านะคะ แฮงแมน 5 เหรียญ Lovers 2 ถ้วยนะคะ แต่ว่าคุณอะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ 2 ถ้วยอยู่ด้วยกันแล้วอบอุ่น อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่ามันมีความเข้าอกเข้าใจนะคะ มันมี passion ที่ดีต่อกันนะคะ คุณก็เลยยอมรอเขามาตลอดนะคะ หรือเป็นคนที่ยอมเขามาตลอดก็ได้ โอ้โห หรือว่าตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าคุณอยู่ในสถานะที่เหมือนกับว่าอยู่ในความมืด อยู่ในเงาของพระจันทร์นะคะ เป็นไพ่ของราชินีพระจันทร์ที่เข้ามาแต่คุณก็ยอมเขา โอ้ เจอของแข็งเขาแล้วคลิปนี้ นะคะ หรือไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นแฟนกันเป็นตัวตนนะคะ เขาก็อาจจะดูเปลี่ยนไปนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะดูรักคุณแต่ตอนนี้ไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจคุณนะคะ ไปไหนกับเพื่อนไปออกงานก็ไม่พาคุณไปอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นคนที่แต่งงานกันแล้วก็อาจจะดูแบบความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปทั้งที่ก่อนหน้านี้มันดีมากๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้คุณอยู่แต่เฝ้าบ้าน ยังไงเนี่ย มีไพ่ของ10เหรียญนะคะ บางคู่อาจจะแต่งงานกันแล้ว บางคู่อาจจะมีความฝันความหวังร่วมกันนะคะ ที่จะได้แต่งงานกันนะคะ 10เหรียญตรงนี้ แต่10เหรียญมันมาพร้อมกับ High Priestess นะคะ เพราะนั้นมันอาจจะ ถ้าแต่งงานแล้วอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าไม่เป็นไปอย่างที่คิดที่ฝันเอาไว้นะคะ Magician ขึ้นมา คนรักของคุณอาจจะเป็นคนไกลนะคะ ชาวต่างชาติหรือเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ เป็นหมอ เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ มีไพ่ของ8เหรียญ หรือว่าเขาอาจจะแบบมัวแต่ทำงานหาเงินนะคะ ไม่ได้สนใจอะไรกับคุณเลย หรือว่ามัวแต่ทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกของคุณเลยก็ได้นะคะ1เหรียญ แต่เขามีเงินมาให้คุณน่ะ นะคะ หรือถ้าเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ บางทีเขานึกจะมาหาเราก็นึกนะคะ นึกว่าจะหายไปอยู่กับครอบครัวเขา เขาก็หายไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังช่วยเหลือเราในเรื่องของการเงินในเรื่องของอะไรบางอย่างอยู่นะคะ8เหรียญ 1เหรียญตรงนี้ ขอดูต่อนะคะว่าจะยังไง อุ้ยน้องหล่นอ่ะ โอ้ยต้องให้เขาจุ๊บกันนะคะ เขาทำขามาไม่แข็งแรงเลย หล่นง่ายมากเลย ขาเตียงไม่แข็งแรง <laughs> นะคะ อ่ะขอดูซิว่าจะยังไง มีไพ่ของ9ไม้เท้านะคะ เหมือนกับช่วงนี้มันมีปัญหาอะไรที่มันติดขัดเป็นอุปสรรคในความรักนะคะ หรือบางทีเราพูดอะไรเขาก็ไม่ได้สนใจ พูดอะไรก็ไม่รับฟังนะคะ เหมือนตั้งกำแพงใส่เรานะคะ ทำให้เราเหมือนกับเข้าไม่ถึงตัวตนของเขา เข้าไม่ถึงความรู้สึกของเขานะคะ มันมีกำแพงอะไรบางอย่างความห่างเหิน หรืออะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ ซึ่งมันน่าจะมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามี10นี่มาตั้ง9นะคะ 9ไม้เท้าเลยทีเดียว The Fool คุณอยากเป็นอิสระแล้วนะคะ คุณอึดอัดกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ชาวกัน เหมือนกับว่าบางคนอาจจะถูก control ค่อนข้างเยอะหรือเปล่านะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเจอในเรื่องของปัญหารักสามเศร้าเข้ามานะคะ มี Devil เกิดขึ้น เขาอาจจะเป็นลันลานอกบ้านนะคะ ไปมีใครไปอะไรบางอย่างนะคะ 8ถ้วยอ่ะ โอ้โห คุณรู้สึกว่าคุณอยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะว่าบางทีเขาก็ห่างหายไปจากคุณนะคะ เขาไปไปมามาหรือเปล่านะคะ on on off off หรือเปล่านะคะ มีไพ่ของ2ไม้เท้านะคะ คุณอยากคิดถึงอนาคตของตัวคุณเองมากขึ้นแล้วนะคะ 8ถ้วย2ไม้เท้า อยากไปสู่สิ่งที่ดีกว่า อุ๊ย Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ ขอดูซิว่าจะยังไง มีไพ่ของ6ดาบ เป็นการเดินทางแล้ว ราชาถ้วยนะคะ 6ถ้วยค่ะ โอ้ 7ดาบ <laughs> 6ถ้วยไม่น่ามาพร้อมกับ7ดาบ นะคะอาจารย์ไม่มีทางเลี่ยงแล้วนะคะไพ่นำทางให้อาจารย์ต้องอ่านแบบนี้นะคะ ขออภัยกับชาวกันนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นดวงโดยรวมอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ใครที่ความรักดีอยู่แล้ว อาจจะไม่ใช่คลิปนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ไม่มีปัญหา หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่มัน toxic อะไรบางอย่าง มันมีทั้งไพ่ Death นะคะ มีทั้งไพ่ของ8ถ้วยนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวกันนะคะ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยกำลังพัดพามาหาคุณแล้วนะคะ ตัวคุณเอง The Fool นะคะ แล้วก็6ดาบ ตอนนี้ คุณอยากเป็นอิสระ คุณอยากที่จะเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรค ที่ทำให้คุณอึดอัด สตาร์คมันไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ เหมือนกับว่า มันถึงจุดที่มันเป็น สุดทางรักของคุณแล้วก็ได้นะคะ คนรักของคุณอาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ตอนนี้เขาบริหารเสน่ห์มากนะคะ ตัวเขาอาจจะมีคนเข้ามาเยอะหรือว่า6ถ้วย7ดาบ เขากำลังแอบคบแอบคุยกับคนเก่า คนรักเก่าของเขาย้อนกลับมาแล้วเขาแอบคบแอบคุย ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่า เจ็บปวดในหัวใจมากๆนะคะ นะ เดวิลตรงเนี้ยนะคะ เขาอาจจะเคยดีกับคุณเลิกเจ้าชู้ไปนานแล้ว หรือบางคนอาจจะดีมาตลอดแต่ตอนนี้กลับมาเจ้าชู้อีกแล้วนะคะ เดวิลเข้ามาหาตัวเขาเลยนะคะ หรือเขาคบกับคนที่อายุอ่อนกว่าหรือว่าเด็กกว่ามากๆนะ ตรงนี้นะคะ แอบคบแอบคุยแอบซุ่มอยู่ทำให้ห่างหายนะคะ ไปจากชีวิตของคุณไม่สนใจไม่ใส่ใจคุณเลยนะคะ ชาวกัน มันอาจจะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องเป็นอิสระเสียทีนะคะ คุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณอึดอัดไปไหนไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้นะคะ คุณจะเสียเวลาชีวิตไปมากกว่านี้ คุณจะไม่มีโอกาสใหม่ๆนะคะ เพราะนั้น 6 ดาบมันหมายถึงบางคนเนี่ยอาจจะอยาก move on อยากเดินทางไกลอยากออกไปจากตรงนี้ บางคนอาจจะอยากจบกับความสัมพันธ์ตรงนี้ เดินทางไปทำงานที่อื่น ไปต่างจังหวัดไกลๆ ไปต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ ย้ายเมืองเลยก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ขอดูต่อซิยังไงนะคะ โอ้ หินนะเนี่ย คลิปเนี้ย <laughs> เจอกัน อ่านยากนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ 1ถ้วยออกมานะคะ ติดอยู่เรื่องความรักนี่แหละนะคะ เหมือนคุณยังรักเขามากอะ ราชินีไม้เท้า สองดาบ ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันได้นะคะ Hierophant นะคะ มีไพ่ของสามเหรียญ อัศวินดาบนะคะ Temperance นะคะ สี่เหรียญ ยังไงเนี่ย <laughs> ขอดูอีกหนึ่งใบ ราชินีถ้วย เหมือนกับว่าคุณทำใจยากมากๆนะคะ เพราะคุณยังรักเขาอยู่มากมายนะคะ มันสองจิตสองใจมันทะเลาะกันไปหมดเลยในหัวของตัวคุณนะคะ เลิกดีไม่เลิกดีนะคะ ไปดีไม่ไปดีนะคะ เหมือนกับพอคุณคิดไปคิดมาเนี่ยนะคะ คุณก็รู้สึกว่า Hierophant เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งสำหรับคุณนะคะ ก็อาจจะเคยช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการให้โอกาส หรือการทำอะไรดีๆให้นะคะ ในหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าช่วงเวลาเนี้ย เขาอาจจะดูเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นเองนะคะ เพราะนั้น Temperance นะคะ เหมือนกับว่า สี่เหรียญ Temperance คุณยังมีเขาอยู่ในใจ คุณยังรักเขาอยู่นะคะ หนึ่งถ้วยตรงเนี้ย คุณกำลังรอให้เขาปรับตัว คุณกำลังรอให้เขาเปลี่ยนแปลงนะคะ ราชินีถ้วยเหมือนคุณยังอยาก ให้โอกาสเขาอีกสักนิดนึงนะคะ นะ เพราะว่าเสียงหัวใจของคุณนะมันอาจจะบอกว่าเขาอาจจะกลับมาดี เขาอาจจะกลับมาซื่อสัตย์กับเรา กลับมามีเป็นคนดีนะคะ Hierophant เป็นคนที่แสนดีของเราเหมือนเดิมก็ได้นะคะ สี่เหรียญเหมือนกับว่า ยังไม่สามารถตัดใจจากเขาได้นะคะ เขาเป็นราชาถ้วยคุณเป็นราชินีถ้วยนะคะ มันยังอยากเป็นคู่กันอยู่ อยากเป็นความรักกันอยู่นะคะ เดี๋ยวขอดูซิ ชาวกันทะเลาะกับตัวเองบทสรุปของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ชาวกัน หกไม้เท้า เดี๋ยวขอดูซิ เหมือนคุณกำลังตัดสินใจได้แล้วนะคะ หกไม้เท้า ราชาไม้เท้าค่ะ The Moon <laughs> The Moon ยังไงคะ ทำไมไพ่คอนทราสต์อะไรอย่างนี้นะคะ เด็กถือถ้วย อาจารย์รู้สึกว่ามันเป็น2ทางเลือกนะ ตรงนี้เป็นดวงรวมนะคะ 6ไม้เท้าแล้วก็ราชาไม้เท้า บางคนน่ะตัดใจได้นะคะ บางคนรู้สึกว่า คุณไม่อยากในสภาพที่มันเศร้าเสียใจอย่างนี้นะคะ The Moon น่ะนะคะ คุณอยากไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งเด็กถือถ้วยนะคะ คุณอยากกลับมารักตัวเองนะคะ คุณเอาชนะใจตัวเองได้ คุณอาจจะกำลัง move on นะคะ จากปัญหาความรักความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าความรู้สึกของคุณ The Moon น่ะนะคะ มันยังมีความเศร้า ความเสียใจ ความผิดหวังที่มันแบบซึมลึกอยู่ในใจของเรานะคะ เพราะนั้นมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เด็กถือถ้วยค่อยๆเริ่มกลับมารักตัวเอง เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แต่สำหรับบางคนอาจารย์รู้สึกว่าคุณยังมีความรักความหลังนะคะ เขาเคยดีกับคุณมากๆ เด็กถือถ้วยเขาเคยเป็นคนที่น่ารักแสนดีกับคุณนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกเศร้าแล้วไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้นะคะ เพราะนั้นสุดท้ายแล้วนะคะ บางคนน่ะ อาจจะอยาก move on แต่เอาจริงมีการเปลี่ยนใจกลับไปรอเขาอีกเหมือนเดิม นะคะ ให้เลือกคุณจะอยู่ฝั่ง A ฝั่ง B นะคะ ฝั่งที่ไปต่อกับชีวิตของตัวเองนะคะ หรือว่าฝั่ง B กลับไป อยู่ในความสัมพันธ์เดิม กลับไปรอให้เขาเปลี่ยนแปลง <laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนรักของคุณซีว่าจะยังไงนะคะ จบไม่ขาดนะคะตรงนี้ โอ้โห มาแบบ <laughs> เดทมาเลย เขาโหดมากกับคุณในช่วงเวลานี้ นะ แยกเขี้ยวใส่เลยเดทเลย โอ้โห ชาวกัน คุณเจอแบบ โอ้ นะคะ คุณเจอมาหนักนะเนี่ย เดทนะคะ บางทีเนี่ยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่มันกับ เขากำลังแบบว่า เดินหน้ากับอะไรบางอย่าง ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของเขาหรือเปล่านะคะ เดทตรงนี้เกิดขึ้น เขาไม่ค่อยสนใจคุณแล้ว มีไพ่ของ Magician นะคะ Magician เขาอาจจะเป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะ สามเหรียญนะคะ มีไพ่ของ8เหรียญค่ะ เหมือนตอนนี้เขาโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานนะคะ ความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรืออะไรบางอย่างอยู่นะคะ เหมือนกับว่า ช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าเกิดว่า คุณพยายามเอาอกเอาใจเขานะคะ แต่ว่า5เหรียญนะเขาไม่ได้เห็นคุณค่า เขาไม่เห็นความสำคัญ เขาไม่เห็นความดีของคุณเลยนะคะ เดทนะคะ สิ่งที่คุณทำไปมันดูเหมือนไร้ค่านะคะ ชาวกัน โอ้ เขาทำตัวเหมือนโสดนะคะ บางคนอาจจะทำตัวเหมือนโสดมานานแล้วก็ได้ 9 เหรียญน่ะ นะ ประสบความสำเร็จในเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ลั้นลากับชีวิตนะคะ ใช้เงินทำให้ตัวเองมีความสุขมากๆนะคะ ถึงเขาจะมีคุณเป็นแฟน มีคุณเป็นครอบครัว เป็นคู่ครอง แต่เขากลับทำตัวลั้นลากับชีวิตนะคะ ความเป็น9เหรียญตรงนี้ ทำตัวห่างเหินกับคุณด้วยนะคะ หรือไปแอบมีรักทางไกล รักออนไลน์กับคนนู้นคนนี้หรือเปล่านะคะ สเตรนนะคะ เหมือนตอนนี้เขาไม่ได้สนใจอะไรคุณ เขารู้สึกว่าคุณก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ อารมณ์แบบนี้นะ สเตรนอะ ในช่วงนี้ <laughs> เขาดูใจร้ายนะคะ กับชาวกันเหลือเกิน มีไพ่9ถ้วย โอ้ย เขามีตัวเลือกเยอะเลยนะคะ ช่วงเวลานี้ เขากำลังเหมือนกับ ตกอยู่ ในการหาความสุข ความสำราญสำเริงในส่วนตัวของเขานะคะ เขามีตัวเลือกใหม่ๆ เขาอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเขาเยอะแยะมากมายเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนไปนะ เพราะการเงินดีแล้วก็แบบหลงระเริงลืมตัวหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ ดูเจ้าชู้นะคะ 9ถ้วยจริงๆไพ่ของความเจ้าชู้ก็ได้ 1ดาบ ขอดูซิว่า1ดาบจะมาพร้อมกับอะไรนะคะ The Star Hierophant นะคะ แล้วก็มีไพ่ของ Chariot ค่ะ ไพ่ของอัศวิน มีไพ่ของ The Moon เกิดขึ้น สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็1ถ้วย อาจารย์รู้สึกว่า ตัวเขาเองอะนะคะ เขาดูมีความหวังครั้งใหม่นะคะ เขาน่าจะเจอคนใหม่แล้วนะคะ 9ถ้วย1ดาบ The Star นะคะ หรืออยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครบางคนหรือเปล่า แล้วเขากำลังตัดใจจากคุณนะคะ คนที่เขารู้สึกว่าดีกว่านะคะ ดีกว่าเขากำลังมุ่งหน้าไปหาคนคนนั้นนะคะ เฟลลี่ ค่ะ ขออภัยน้องแมว <laughs> เฟลลี่ก้อนขนติดอีกแล้วอาจารย์ต้องป้อนเจลขับก้อนขนเขานะทุกวันเลยนะคะ จนจะพาไปตัดขนทิ้งอยู่แล้วนะ ขนเยอะขนยาวเหลือเกินนะคะ กินเข้าไปเลียเข้าไปแต่งตัวเยอะทั้งวันนะคะ ขนติดคอขออภัยด้วยนะคะน้อง มา ตรงนี้ มาดูกันต่อนะคะสำหรับพลังงานความรักของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ตัวเขาเองอะนะคะ อาจจะมีเป้าหมายใหม่ๆ อะไรบางอย่าง คนที่เขารู้สึกว่าดีกว่าคุณนะคะ แต่ถามว่าเขารู้สึกผิดกับคุณไหม The Moon นะคะ The Moon เขาอาจจะรู้สึกผิดกับคุณนะคะ สี่ถ้วยเขารู้ดีว่า คุณอาจจะเหมือนกับว่าเศร้าหรือไม่พอใจในความรักครั้งนี้นะคะ ถามว่าเขายังมีเยื่อใยกับคุณไหมนะคะหนึ่งถ้วยอะนะคะ มันยังเคยมีอดีตมีความหลังอะนะคะ ที่ดีๆต่อกันระหว่างคุณกับเขานะคะ แต่เหมือนกับ เขาแบบว่าให้ความสนใจกับทางเลือกใหม่ของเขามากกว่านะคะ เดี๋ยวขอดูบทสรุปในฝั่งของเขาสิ โหแปดดาบ เหมือนเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณเหมือนกันนะคะ มันดูแบบคาราคาซังยังไงก็ไม่รู้นะ มีไพ่ของ อัศวินเหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่ของอัศวินไม้เท้านะคะ มีไพ่ของสองเหรียญค่ะ เหมือนเขาไม่แน่ใจอะนะคะว่าเขาจะทำยังไงดีกับคุณ ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ใจหนึ่งเขาก็อยากมุ่งไปข้างหน้านะคะ แต่ใจหนึ่งเหมือนกับว่าเขาก็ยังรู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจคุณอยู่นะ โอ้โห Tower เกิดขึ้นนะคะ สองเหรียญไพ่ของแบบการตัดสินใจไม่ได้นะคะ ลังเลไม่แน่ใจ โอ้สองดาบมาอีกแล้วนะคะ เอ้ยทั้งสองเหรียญสองดาบเลย <laughs> ชาวกัน แถมมากับ Tower ด้วยหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ของ10เหรียญนะคะ คือถ้าคุณตอนนี้คุณเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขาแล้วนะคะ เหมือนเขาอะรู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่าง Tower ที่ระหว่างคุณกับเขาอะมันอาจจะแบบเป็นปัญหาที่เข้ากันไม่ได้นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่ตัดสินใจได้นะคะสองดาบหนึ่งเหรียญนะคะ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ หรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาก็อยากให้คุณอยู่ในที่ของคุณนะคะ แล้วเขาก็มีคนใหม่ของเขานะคะ แต่เขาอาจจะเหมือนกับว่าช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน ช่วยเหลือคุณในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวก็ได้นะคะ10เหรียญตรงนี้ ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ หรือคุณสองคนยังมีภาระอะไรที่ต้อง <coughs> ช่วยกันดูแลนะคะ เรื่องลูกเรื่องอะไรบางอย่าง มีไพ่ของ7ถ้วยนะคะ The Fool โอ้โห 10ไม้เท้านะคะ โอ้โห บทสรุปสำหรับตัวเขานะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาอะลันลากับชีวิตไปตามความฝันของเขานะคะ 7ถ้วย The Fool นะคะ แต่ว่าภาระหรือปัญหาอะไรต่างๆ ที่เขายังมีค้างคากับคุณน่ะ แฮงแมน เขาปล่อยให้คุณรอเลยนะ โอ้โห ใจร้ายมาก เขาปล่อยให้คุณรอให้หัวตองแต่งตรงนี้เลยนะคะ ปล่อยให้ปัญหามันดูคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่าไม่ยอมเคลียร์ ไม่ยอมอะไร ปล่อยให้แบบ ทุกอย่างมันไปแล้วแต่แบบ แล้วแต่เวรแต่กรรม แล้วแต่อะไรบางอย่างนะคะ แฮงแมนนะคะ นั้นน่าจะอยู่ที่คุณแล้วนะ ถ้าเกิดเขาเป็นอย่างนี้นะ ชาวกันว่าคุณจะตัดสินใจยังไง เพราะว่าเหมือนเขาปล่อยให้คุณรอแล้วนะคะ แล้วเขาก็ไปลันลากับอะไรใหม่ๆของเขาไปแล้วนะคะ ขอดูพลังงานจากไพ่ Oracle นิดหนึ่งนะคะ สำหรับคำแนะนำอยู่ในช่วงแรกที่อาจารย์เปิดไพ่ให้แล้วนะ ชาวกันว่าคุณจะเลือกทางไหนนะคะ ไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ มีคำตอบให้คุณไปแล้ว Message in a bottle นะคะ หยินนะคะ Milk and Honey มันเป็นช่วงเวลาที่อาจารย์รู้สึกว่าชาวกันคุณตัดใจจากเขายากมาก คุณรอนะคะ คุณรอเมสเสจ คุณรอข้อความนะคะ คุณรอให้เขากลับมาเนี่ย คุยกันด้วยดี หรือคุณอยากให้เขากลับมาเป็นคนรัก อยากให้เขากลับมาเป็นคนเดิมของเขา คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะปรับตัว ยอมทำอะไรบางอย่างกับเขานะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นการรอคอยอยู่นะ อาจารย์รู้สึกว่าชาวกันคุณยังยากที่จะตัดใจจากเขามากๆนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบซิว่าจะยังไง โอ้โห เป็นคำตอบที่ตรงมากนะคะ คุณรู้สึกว่า never ending story นะคะ คุณรู้สึกว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันต้องไม่จบลงอย่างนี้ มันต้องไม่เป็นแบบนี้ มันยังต้องไปต่อด้วยกันนะคะ เหมือนกับคุณยังมีความหวังอะนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะเป็นความหวังลมๆแล้งๆอะไรก็ตามนะคะ เพราะนั้น มันถึงจบด้วยไพ่ของแฮงแมนอะนะ ถึงเขาปล่อยให้คุณรอ คุณก็ยังรอนะคะ อาจจะมีส่วนน้อยที่ตัดใจนะคะ จากความรักครั้งนี้ไปแล้วนะคะ แต่บางคนยังสาหัสสากรรจ์ยังตัดใจไม่ได้ ยังทำใจไม่ได้จริงๆนะคะ ว่าจะตัดว่าจะตัดแต่เสร็จแล้วก็กลับมาอยู่จุดเดิมในการรอคอยเขา ยังมีความหวังอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสักวันน่ะเขาจะกลับมาเคลียร์ เขาจะกลับมาคุย เขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันดีขึ้นนะคะ โอ้ยเป็นกำลังใจให้กับชาวกันนะ <laughs> ตรงนี้นะคะ สู้ๆนะคะ ค่ะนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันใหม่กับเดือนหน้านะ เดือนนี้พลังงานความรักยังนิ่งๆอยู่นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้สามารถมีปาฏิหาริย์ดีๆ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ ถ้าใครที่กำลังมีปัญหาความรักอยู่นะคะ หรือขอให้ตัดสินใจได้ด้วยดีนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ